สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้หมอกหลายแฮงครับมื้อนี้ สิพามายามบั้งแมงคามคือเก่าล่ะครับพี่น้องมื้อนี้ บู๊ย หมอกหลายแฮงครับ ไปครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับ บู๊ย ผมย้ายมาเมื่อวาน อู้ย ตัวนี้คือเขาโค้งนะครับ เขาโค้งปานอีปูเว้ยตัวนี้ ตัวหนึ่งอยู่ลุ่มพุ้นครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ เขายังงอเลยครับตัวนี้พี่น้อง เอ้ย เขายังงอ อีกตัวหนึ่งอยู่ทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นแต่ขา เดี๋ยวผมเมี้ยนตัวนี้ก่อนครับ ได้สี่ตัวครับพี่น้อง ตัวหนึ่งตกลงมาหาบ่เห็นครับ ตัวหนึ่งตกลงมาหาบ่เห็นครับ บั้งแรกได้สี่ตัวพี่น้อง ได้บักเขาใหญ่มาตัวหนึ่งครับ ไปครับ ทางหน้าพุ้นละครับผมพี่น้อง บั้งแรกได้มาสี่ตัว เอาเบิ่งบั้งนี้ครับ บั้งนี้เป็นไงครับพี่น้อง เอ้า มีอยู่ครับผม เขาจีครับ เอ้ย ตัวแม่ครับผมพี่น้อง เอ้ย แมงคามตัวต่อเฮา ยุ่งลุ่มนี่แหละครับ เอาไปครับ บั้งละโตก็ยังดีเลยครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้หมอกหลายแฮงครับ ไปพุ้นละครับ ขึ้นไปทางเก่าพุ้นละครับ อีกสองบั้งครับ มีคือเก่าครับผมพี่น้อง โอ้ มีซุมื้อเลยบั้งนี่พี่น้อง อู้ย สองตัว สองตัวพร้อมครับ นี่ นี่ครับ บ่แม่นคลิปเก่าเด้อนี่พี่น้อง คลิปใหม่เด้อครับ นี่ครับ หมอก บรรยากาศหมอก โอ้ มื้อวานนี่เฮาได้ 14 15 ตัวครับมื้อวานนะ มื้อแรกได้ 19 ครับ ในมื้อสามครับผมพี่น้อง โอ้ บั้งละตัวสองตัวกับพวกยังอันนี้ครับ บั้งหนึ่ง นี่ครับ บั้งที่เฮาได้สองตัวเขาใหญ่ๆ มื้อวานนี่ ไปครับ บ่มีครับบั้งนี่พี่น้อง บ่มีครับ บ่มา เมื่อวานได้สองตัว ได้อยู่นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ได้อยู่ง่าไม้ตัวหนึ่งครับ ไปครับ บั้งต่อไปพี่น้อง โอ้ น้ำไหลครับ เขาย้ายจากกันหม่องนั่นมาพี้ครับ มาแจนี่ มีบ่พี่น้อง บ่มีครับ ตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ ตัวแม่ครับ ตัวแม่ตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ไปครับ หนาวเด้อครับพี่น้อง หนาวแล้วครับ หมอกลงเต็ม เอาเบิ่งบั้งนี้ดูครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ โอ้ มีอยู่ครับผม นี่ครับผม ได้ซุมื้อแล้วครับรัง นี่ครับตัวแม่ ตัวแม่ตัวโคตรใหญ่เลยครับ ส่ำนิ้วโป้งเลยครับผมพี่น้อง เอา หมานแล้วครับ หมานแล้ว หมานแล้ว ไปเรื่อยๆแล้วครับผม อยู่นี่อีกสองบั้ง ไปครับ นี่ครับ รังนี้ย้ายมาก่อไฟ มีบ่ครับพี่น้อง บ่มีครับ งั้นไปเบิ่งรังนี้ครับ รังนี้เป็นไงเนาะ โอ้ รังนี้มาครับผม นี่ครับ สองตัวครับ เอ้า เหี่ย โอ้ย เหี่ยลงสิเนาะบัดนี้ นี่ครับ อุ้ย สองตัวครับผมพี่น้อง โอ้ย เหี่ยลงลุ่มไป เอาครับ สองตัว ได้อยู่นี่ นี่ครับผมพี่น้อง โอ้ สองตัวครับ ไปครับ บุ้ย ย้ายจากย้ายมาพี้นี่ รู้สึกว่าติดดีขนาดครับผมพี่น้อง นี่ครับ อ่ะ มาครับผมพี่น้อง คู่หนึ่งครับ คู่หนึ่งก็ได้คู่หนึ่งครับผม ไป เข้าท่าครับ ไปพี่น้อง โอ้ แจ๋วแจ๋วครับ ไปข้างหน้านี่นะครับผมพี่น้อง ครับผม หลังจากย้ายมา รู้สึกว่าหมานขนาดครับผมพี่น้อง โอ้ มันต้องย้ายหม่องครับ นี่ครับ สามเลยบั้งนี่ โอ้ย กล้องบ่โฟกัส นี่ครับ โอ้ย จังขนาดครับผมพี่น้อง สามตัว ขอเก็บก่อนเด้อครับพี่น้อง จังขนาดครับ <laughs> บั้งนี่สามตัวครับ โอ้ย มาเก็บครับผม โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่น้อง โอ้ รู้สึกว่าถืกดีแล้วครับ ย้ายหม่องมันเนี่ย นั่น เห็นบ่พี่น้อง ถืกอีกแล้ว หลังจากที่ย้ายหม่อง หลังนี้ย้ายมาแต่ในป่าครับผมพี่น้อง บ่เคยถืกเลย มื้อนี้มาถืกครับ นี่กำลังไต่อยู่เลยครับ นี่ครับผม ถืกตัวเดียวก็ยังดีอยู่เด้ครับ ดีกว่าบ่ได้จักตัวอยู่ เฮาย้ายออกจากป่าเนาะ เออ ย้ายมาก็หลายหลังอยู่ครับ เมื่อวานนะ ย้ายออกจากป่า หลังที่บ่เคยถืก ถืกเลยครับบัดนี้พี่น้อง โอ้ แจ๋วเลยครับ ไปพี่น้อง ไปข้างหน้าพุ้นแล้วครับผม นาเจ้าของพุ้นแล้วครับบัดนี้ สามหลังครับ ครับ นาเจ้าของ เป็นไง อ้าว ก็ยังมีคือเก่าครับผมพี่น้อง ว่าสิได้ย้าย วานนี้มีตัวเดียว ว่าสิได้ย้าย มื้อนี้มันมาอีกคือเก่าครับ โอ้ สองครับผม มื้อนี้ มื้อวานนี้ตัวเดียว มื้อก่อนมีสาม มื้อนี้มาสองเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ แจ๋วเลยครับผมพี่น้อง เอา มาตรฐานครับ มาตรฐาน ได้การครับ ได้การ เดี๋ยวสิได้เอาอ้อยมาเปลี่ยนอยู่ครับผม อ้อยสิเบิดละ ว่ามันสิได้พอไข่ได้บ่มื้อนี้พี่น้อง สีไข่ๆ เติบอยู่เด้มื้อนี้ สีไข่ๆ เติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอาเลยอีกสองหลัง อยู่หม่องเก่าพุ้นล่ะครับ อยู่ในสวนผมพุ้นล่ะ อ้อมไปพุ้นล่ะพี่น้อง อูด ไปครับ มาวันนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับผมพี่น้อง มีแต่เขาเป้งๆ เลยวันนี้ ปื๊ด พี่น้อง เมื่อก่อนนี่สาม เมื่อวานนี่ตัวเดียว มื้อนี้สอง เขา โอ้ มื้อนี้สาม ปื๊ด มันมาแต่ไสแดงแมงคามนี่พี่น้อง มันบ่แม่นอันเก่าเด้อนี่พี่น้องเด้อ ผมบ่ได้เอาอันเก่ามาใส่เด้อ ผมบ่ได้เอาตัวเก่ามาใส่เด้อครับ ฮะ เบิ่ง โอ้ย เขาไงพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย สามครับผมบั้งนี่ โอ้ บั้งนี่ติดดีครับผมพี่น้อง เขาดี เขาดี แล้วก็บั้งข้างลุ่มพุ้น ไปครับ โอ้ มันเป็นจังซี่เว้ย น้อง เอ้ย แจ๋วเลยครับ ไปครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ พี่น้อง เอ้ย พ่อเราตัดหญ้า พ่อเราตัดหญ้าข้างหน้าครับ มาส่งเห็นอยู่เด้ครับพี่น้อง แวบๆ อยู่ พ่อเราตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้าสวนยางครับผมพี่น้อง เอา ให้เบิ่งดูพี่น้อง มีจักตัว ถ้าเหลียวไปนี่ส่งเห็นอยู่สองตัว เมื่อวานก็ได้สองครับ ปื๊ด มื้อนี้ก็มีสองพี่น้อง แต่ว่าเป็นตัวแม่นะครับมื้อนี้ เมื่อวานนี่ตัวผู้ ผู้หนึ่ง มื้อนี้เป็นตัวแม่ครับ เอา นี่พี่น้อง สองแต้มครับ เก็บ ปึ๊บ นี่ โอ้ย มื้อนี้บ่แม่นสิหมานกว่าซุมื้อพุ่นบ่ครับ ตะข่าใหญ่ปองมานี่ ตะข่าใหญ่บั้งนี่ครับ ไปครับ เก็บอยู่รถพุ่นละ ครับพี่น้อง บ่แม่นสิหมานกว่าซุมื้ออยู่บ่ครับนี่ ปื๊ด ผมลองนับเบิ่งก่อน โอ้ นับบ่ได้ดอกพี่น้อง เอาลอง มันดิ้นครับ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 ตัวพี่น้อง หมานกว่าหมู่แล้วมื้อนี้ ปื๊ด โอ้ ผมว่ามันสิเบิดไปเรื่อยๆ มันบ่เบิดเด้อครับนี่พี่น้อง ปื๊ด เอา ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามที่คอมเมนต์เนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณจากหัวใจลูกอีสาน 100 เปอร์เซ็นต์ครับผม บรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม